ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้อาจารย์สมหวังทำบุญอันยิ่งใหญ่ ให้คุณพ่อต่ออายุคุณแม่นะครับเด้อเป็นมือนี้เป็นมือ <coughs> ดีและวันดีครับเป็นมือ วันเสาร์ ก็ได้เฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่มื้อนี้เด้อพ่อพี่น้องร่วมญาติต่ออายุให้คุณแม่อ่อนสา นี่คุณแม่เด้อครับคุณแม่อายุ เพิ่นกะ98 ปี เอาว่าจังไดก็แม่อายุเท่าใดก็แม่นี่ คุณแม่อายุเท่าใดคุณแม่อ่อนสาอายุเท่าใดนี่97บ่97 97 ปีเห็นบ่นี่ โอ้อายุเก้า ที่97 ปี97 ปีดิ คุณแม่อ่อนสาอายุ97 ปีมื้อนี้ด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นต่ออายุให้อีกเด้ เดี๋ยว เอาประมาณเท่าใดอายุนี่199บ่ <laughs> เฮ้ย199แล้วเป็นหยังล่ะ เอ้อโอ้เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นสิเฒ่าก่อนเด้กัน199พ่อพี่น้อง <laughs> อันนี้เสียไล่ผู้ดูแลซั่น <laughs> ผู้ดูแลเฒ่าก็แม่แล้วบาดนี้นี่ เฮ็ดจังใดร่วมญาตินะครับเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้ อาจารย์สมหวังด้วยพระเดชพระคุณเพิ่นสิมาต่ออายุให้คุณแม่ ด้วยเป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับนี่เป็นกองบุญอานิสงส์ผลบุญดีต่อบุญ ให้คุณแม่อ่อนสาแจกทานด้วยอานิสงส์ผลบุญ ครับพ่อพี่น้อง นี่เป็นกองบุญเฮ็ดให้คุณพ่อกับคุณแม่ สม กันหาว่าปี พ่อจ้อมสนิทชัยเป็นลงรับไปแล้ว ต่ออยู่ให้คุณแม่อ่อนสาสนิทชัยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ครับให้เป็นบุญเป็นกุศล
วันใดห้าง นั่นหัวสวนอยู่พุ่มเฮ็ดใดจนคำ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตเลปมาเดนะ
อิตาเลปมาเรนะ
ดาวารตเยนะกตัง
ตาวารเตกตัง
สัมบังอปาราทังกมตุโนพันเต
สัมมังอปราทัง พันเต
มาตาปิตเลปมาเดนะดาวารตเยนะกตังสัมบังอปาราทังกมตุโนพันเตมาตาปิตเลปมาเดนะดาวารตเยนะกตัง
มาตา สัมพังอปราทังกมโตพันเต มาตาปิตเลปมาเรนะ ตาวารตเยนะตัง
สัมบังอปาราทังกมตุโนพันเต
สัมบังอปราทังมาพันเต
กรรมันใด
บันได
ถ้าลูกหลาน
ถ้าลูกหลาน
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
คุณพ่อจอมสนิทชัย
คุณพ่อจอมสนิทใจ
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ต่อหน้าและรับหลัง
ต่อหน้าและรับหลัง
รู้และไม่รู้
รู้และไม่รู
ก็ข้ออย่าเป็นบาปเป็นกรรม
ก็ขออย่าเป็นบาปเป็นกรรม
กับลูกกับหลาน
กับลูกกับหลาน
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
และได้ทำบุญ
และได้ทำบุญ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้คุณพ่อจอมสนิทชัย
ให้คุณพ่อจอมสนิทชัย
คุณแม่สมกนาวาป
คุณแม่สมกันหาวาปี
ี ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงมาเอาบุญกับขอจงมาเอาส่วนบุญ
ขอจงมาส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
กับลูกกับหลาน
กับลูกกับหลาน
ในวันนี้
ในวันนี
ถ้าท่านตกทุกข์
้ ถ้าท่านตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีความสุข
ถ้าท่านมีความสุข
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
อานิสงส์ผลบุญ
อานิสงส์ผลบุญ
ขอให้ลูกหลาน
ขอให้ลูกหลาน
พบแต่ความสุขความเจริญ
พบแต่ความสุขความเจริญ
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ทำสิ่งใดก็ด
ทำสิ่งใดก็ด
ี ก็ให้สำเร็จประโยชน์
ี ก็ให้สำเร็จประโยชน์
ทุกประการด้วยเทอญ
พุทธการด้วยเถ
สาธ
ิดสุาธ
เอาจานดอกไม้ไปุไว้หน้าพ่อใหญ่
ุ สาธ สาธุ
เอาว่างไว้หน้าพ่อใหญ่จานดอกไม้แล้วก็กราบลงบาดนี้ ถือว่าจะทำบุญหาพ่อกราบลงบาดนี้ทำบุญหาพ่อตั้งกองบุญ ทำบุญหาพ่อเป็นมงคลระลึกถึงบุญคุณเคยเลี้ยงมา เอาบัดนี้หันไปหาแม่ใหญ่บัดนี้สิได้คารวะบัดนี้มาแม่วันเจ้าเป็นตัวแทนลูกเต้าบัดนี้หันไปบัดนี้ เอาจานมา เอาแม่นวลมึงมีมึงหน่อยมีหลายส่ำใดบักหนุ่มหรือใจละนม นมเอาเงินมาทำบุญแม่ ทำบุญนำแม่ใหญ่ป้าพร ป้าพรด้วยใจล่ะ เอิ้นมาแม่ เอิ้นมา เอิ้นลูกหลานมาแม่ จะได้คารวะเด้นี่ เอิ้นเอาพรมาแม่ มันรู้จักความอยู่ เอิ้นพรมา พรมาเร็ว เอาเตรียมพรตั้งใจสิทำหลายปานใดของพร เอาออกมา มี 60 บาท
8 เด้อ
เท่าใดก็ตั้งใจ เอาศรัทธา เอาศรัทธา เอาศรัทธาเด้อ เอาศรัทธาตั้งใจ ของขอพรยกมือใส่หัวเด้อ เดี๋ยวคารวะแม่ใหญ่เฒ่ามื้อนี้ ก่อนทำบุญต่ออายุ ให้แม่ใหญ่อยู่ดีมีแฮง ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง วางลง วางลงไป เอาไปวาง ไปวางใส่จานจะได้
ครับ มื้อนี้อาจารย์สมหวังทำบุญให้คุณพ่อจอมสนิทชัยนะครับเด้อต่ออายุให้คุณแม่
ระลึก ด้วยน้ำพักน้ำแรง
อายุเพิ่น
ก็ไปได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ก็ละอธิษฐานเอา
17 ปี
ให้มันเป็นบุญเจ้าของ บุญใหญ่แล้วเฮ็ดนำพ่อนำแม่เฮ็ดนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่มันอานิสงส์มันหลาย
98 ครับ
เขาเรียกว่าตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ ก็ขึ้นให้เกิน ใส่พอเป็นพิธีนั่นล่ะ พอเป็นพิธีให้พอได้สมแทนบุญแทนคุณ เอาวางพอแทนบุญแทนคุณ ให้บ่อึดบ่อยาก ให้ไหลมาเทมา หาเงินหาทองก็เลย แม่ใหญ่ก็เอาจัก 100 ปีพุ้นบัดทีนี้ ทำบุญต่ออายุให้ได้ทำบุญครบ 100 ปี
199 ปีเด้อ สันเด้อ
เมื่อวานนี้ก็ไปทำบุญถวายสร้างพระพุทธรูปให้
199 ปี
10,000
นั่น
ไปสร้างพุทธรูปนำเพิ่นอยู่พุทธเกษตร ทำบุญให้แม่ใหญ่นั่นล่ะ ต่ออายุให้ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้ว สวดมนต์แล้วก็บอกเด็กน้อย ผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวฟรีก็มาเอา
นี่เด้อครับเด้อคุณแม่อาจารย์มื้อนี้ต่ออายุแม่นะครับเด้อ
เอาถ้วยมาใส่
พ่อพี่น้องลูกหลาน อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาร่วมกันเบิด
เอา นับเบิ่งยอดดูบัดนี้ นี่แหละสิได้โชคใหญ่บัดนี้แล้ว อานิสงส์ผลบุญ ที่นุ่นได้มึงเตรียมเขียนยอดไว้โลดเด้อ
ยอดเด้อ นุ่นได้นอนเขียนยอดมาให้ได้นะนุ่นเด้ย ยอดได้เท่าใด
นับเท่าใดนี่แหละบุญใหญ่แล้วบัดนี้
ยอดได้เท่าใดเตรียมไว้เด้อดิ
สิได้สมมัดสมมา ขอขมาลาโทษ ต่ออายุ ใส่บ่ได้ดอกผู้เฒ่า เฒ่าแล้ว แต่ว่าให้เป็นมงคล เป็นเงินมงคล ให้ลูกให้หลาน ให้ขึ้นให้เกิน ลูกเต้าก็หาเงินหาทองก็บ่ให้ขาดถุงขาดไถ่ มันบ่พอได้ก็ให้ได้ เอา นับเท่าใดเราก็จะได้บางขอขมา สมมาแม่ใหญ่
บอกยอดแน่เด้อ สามตัวตรงๆ
เดี๋ยวบัดแล้วพุ่นละ
เอ้ยฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าเอ้ย
3,412 บาท
3,412 บาท สาธุ
บัดนี้ 3412
3412
อ้าวเตรียมบัดนี้ เอากลับลงก่อน
3412นะครับเด้อ
3412เด้อ
3412
เออ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตเร ปมาเทนะ ดวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมัตถุ โน ภันเต มาตาปิตเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมัตถุ โน ภันเต มาตาปิตเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง
สัพพัง อปราธัง ขมัตถุ โน ภันเต
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ถ้าลูกหลาน
ถ้าลูกหลาน
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่
คุณแม่อ่อนสา
คุณแม่อ่อนสา
สนิทชัย
สนิทชัย
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
แต่หน้าและลับหลัง
แต่หน้าและลับหลัง
รู้และไม่รู้
รู้และไม่รู้
เคยทำสิ่งไม่ดี
เคยทำสิ่งไม่ดี
เคยด่าเคยว่า
เคยด่าเคยว่า
เคยทำให้เสียใจ
เคยทำให้เสียใจ
ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่
ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่
ยังไม่รู้จักความ
ยังไม่รู้จักความ
อาจทำให้คุณพ่อคุณแม่
อาจทำให้คุณพ่อคุณแม่
คุณแม่อ่อนสา สนิทชัย
คุณแม่อ่อนสา สนิทชัย
เสียใจ
เสียใจ
ทำไม่ดี
ทำไม่ดี
ลูกหลาน
ลูกหลาน
จึงขอขมาลาโทษ
จะขอขมาลาโทษ
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้ลูกหลาน
ขอให้ลูกหลาน
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้ทำบุญ
ได้ทำบุญ
ต่ออายุ
ต่ออายุ
ให้คุณแม่อ่อนสา
ให้คุณแม่อ่อนสา
สนิทชัย
สนิทชัย
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้อายุมั่นขวัญยืน
ให้อายุมั่นขวัญยืน
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ของลูกของหลาน
ของลูกของหลาน
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
คุณแม่อ่อนสา
คุณแม่อ่อนสา
สนิทชัย
สนิทชัย
จงมารับเอากองบุญกองกุศล
จงมารับเอากองบุญกองกุศล
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีความสุข
ถ้าท่านมีความสุข
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
เอาให้แม่ใหญ่บัดนี้ เอาให้พรลูกเต้าจักหน่อยบัดนี้ จักว่าสิได้ทำพิธี เอาให้พรลูกเต้า
บ่ค่อยจะเตี้ย สาธุ สาธุ สาธุ
อาจารย์ดอกไม้ไฟไหม นั่นน่ะบุญ เฮ็ดบุญน่ะมันเป็นมงคล บัดนี้สิได้สวดมาติกาให้พ่อใหญ่ เอา
ได้เท่าใดก็ทั้งหมดได้เท่าใดก็
3412
3412 จำไว้เด้อพ่อพี่น้อง 3412 ครับ
บัดนี้สิได้สวดมาติกา 3412 อันพ่อบ่หมูเจ้านั่งบ่สะดวกก็หาหม่องนั่งซะก่อน นั่งเก้าอี้ก็ได้ สิได้สวดมาติกาให้พ่อใหญ่ก่อน แล้วค่อยสิได้สวดต่อ